เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roegen Hobby นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ของแปลกเอาเป็นของกาชาปองเนาะ ตัวนี้ผมได้มาหลายเดือนแล้ว แต่ว่าไม่เคยได้รีวิวเสียที ไม่ได้เคยได้รีวิวจริงจังเนาะ เพราะว่าไม่รู้จะรีวิวยังไง อ่ะ ตัวนี้นะครับเป็นกาชาปองงานแท้ของบันไดนะครับ เป็น nu Gundam สีดำ ตัวนี้ตัวนี้เป็น nu ธรรมดานะ ไม่ใช่ Hi-Nu ก็จะมี สอง ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นโครงในตัวนี้ ชิ้นนี้จะเป็นโครงในนะครับ ก็คือเขาจะได้มา หนึ่ง ตัวจะต้องมี สอง ชิ้น โครงในแล้วก็ส่วนที่เกราะนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในกันว่าเจ้าตัวนี้มียังไงรายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะ นี่นะครับก็จะเป็นโครงในนะครับ ส่วนนี้ก็คือลูกกาชาปองที่จะมากับตัวของโมเดลเนาะ ก็จริงๆแล้วตัวนี้นะครับจะต้องกดกาชาปองทั้งหมด สองถึงสาม ครั้งนะครับ เพื่อที่จะได้ตัวที่ครบ ชิ้นแรกที่ผมได้มาจะเป็นชิ้นโครงในตัวนี้โชคดีมากตอนนั้นรู้สึกว่าจะเหลืออยู่แค่ประมาณ สาม ลูกอ่าแล้วผมส่องดูแล้วรู้แหละว่าใช่แน่ๆ แล้วมีครบ ผมก็เลยหมุนมา ตัวนี้ได้มาจากอ่าสยามเซ็นเตอร์ ใช่ไหมสยามเซ็นเตอร์นะน่าจะใช่สยามเซ็นเตอร์ เอ้ยสยามวันใช่สยามวันข้างพารากอนนะจุดนี้ได้มาที่กาชาปองที่ว่าเขาเปิดใหม่เนาะก็จะมากับกล่องนี้นะครับจะมากล่องนี้จะมีพลาสติกด้านในด้วย แต่ว่าอันนี้ผมได้เอาออกไปแล้ว ก็จะมีนี่ คู่มือมาให้นะครับ คู่มือจะเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลย ไม่มีภาษาอังกฤษนะ นี่ จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็เรามาถึงเราก็ต้องประกอบตามที่เขาบอกนะครับ จะมีชิ้นนี้ชิ้นนี้แต่คือแต่ละชิ้นเนี่ยเขาไม่ได้มาเป็นแผงเขาจะตัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีบางชิ้นที่มาพร้อมกับแผงที่ต้องตัดเนาะต้องระวังผมจำไม่ได้ว่าชิ้นไหนนะ แต่คลับคล้ายคลับคาวว่าจะเป็นพวกชิ้นเล็กๆเนี่ยชิ้นที่เป็นชิ้นส่วนนี้ อาวุธปืนนี่ แต่ว่าผม ไม่ได้ไม่ได้ใส่ไว้ เพราะว่าผมประกอบเข้ากับตัวชิ้นนี้ไปแล้ว มันจะได้ไม่หายอ่าผมไม่อยากให้มันหาย นี่ ทีนี้ อ่า อันนี้จะเป็นโครงอ๋ออันนี้โครงโครงนอกป่ะ อ่าอันนี้โครงนอก อันนี้คือโครงชิ้นนี้ครับ ใช่ใช่อันนี้ของโครงชิ้นนี้ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูข้อแตกต่างกันระหว่างโครงในกับโครงชิ้นนอกเนาะ นี่ ชิ้นนี้จะเป็น โครงชิ้นในครับ นี่จะเห็นว่าไม่เหมือนกันเห็นไหมนี่ อันนี้จะเป็นรายละเอียดว่าอ่าประกอบหัวยังไง เป็นโครงในค่อยๆทีละชิ้น โครงในนะครับจะมีข้อดีก็คือรายละเอียดนี้ค่อนข้างเยอะ นี่อันนี้ก็จะมีสวิตช์เป็น ตัวเปิดไฟนะครับ สามารถเล่นไฟได้ให้มีแสงออกหน้าอกออกตาได้เนาะ ไฟสามารถใส่ได้สองแบบ ใส่แบบตรงหรือใส่แบบตั้งขึ้นก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นการคู่มือประกอบว่ารวมกันแล้วได้ยังไงเนาะ ทีนี้เรามาดูงานจริงเลยดีกว่า เราดูคู่มือกันเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า ก็ไม่ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากนะ งานจริงเดี๋ยวผมขอเคลียร์โต๊ะนิดนึงอ่ะ งานจริงนะครับตัวนี้ รายละเอียด ดีมากเลยนะเนี่ยคุณดูรายละเอียด อาจจะมีรอยแบบว่าพลาสติกรอยตัดนิดหน่อยอ่าตามภาษาของ งานทำสำเร็จรูปเนาะผมจำไม่ได้ว่านี่รอยตัดเองหรือว่าเขาตัดมาให้แต่มีรอยอ่ะมีรอยแน่นอนนี่ ก็ประมาณนี้ชิ้นก็จะค่อนข้างแน่นนะครับไม่หลุดไม่หลวมชิ้นหัวสามารถถอดได้เพื่อที่ว่าจะสามารถใส่ไฟได้ เนาะ แล้วก็ส่วนไฟที่ผมพูดถึงก็คือส่วนนี้นี่อยู่ด้านในนี้นะครับ จะเป็นไฟใช้ถ่านรู้สึกจะเป็น แอล อาร์ สี่สิบสี่ หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวต้องค่อยมาเช็คดูทีหลังเนาะ ก็เปิดอย่างนี้ชึบนี่สว่างประมาณนี้ไม่สว่างมากนะไฟเนี่ย ไม่ได้สว่างมากทีนี้เวลาเล่นเนี่ยเราใส่เข้าไปอย่างนี้ครับเปิดแล้วครับ ใส่เข้าไปรูด้านหลังนี้ได้ อ่าก็จะกลายเป็นว่าตัว cockpit ของเขาจะเรืองแสงแต่หัวไม่เรืองแสงนะทีนี้ถ้าอยากให้หัวเรืองแสงทำยังไง เรายกขึ้นครับ แกะขึ้น แล้วก็สวมเข้าไปครับว้าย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 หล่น อ่ะ ขอโทษทีหลุดมือหลุดมือย้ายสถานที่มันไม่ถนัดนี่ ใส่เข้าไปนะครับมันจะมีมุมให้เขาใส่ได้นี่อ่ะใส่พอดีเป๊ะเลย เห็นไหมครับ ดวงตาเขาจะเรืองแสงขึ้นมาอ่าทีนี้เราเอามาประกอบรวมกันเราก็จะได้โมเดลที่สมบูรณ์แบบนะครับ เอาละครับหลังจากเขาเฟรมในแล้วเรามาดูเฟรมนอกนะครับนี่ก็จะเป็นเฟรมนอกหรือว่าชิ้นส่วนเกราะด้านนอกนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้รายละเอียดก็จะค่อนเนี่ยพลาสติกเขาจะเงาเงาหน่อยก็ใครชอบทำสีนะ ตัวเนี้ยเอาไปทำสีได้เนาะไปทำสีส่วนตัวผมกำลังคิดอยู่ระหว่างจะทำเป็นสีไฮนูดีไหมเพราะชอบสีน้ำเงินเนาะสีดำมันดูธรรมดาไป อ่าเนาะ มี detail ของด้านหลังเนาะนิดนึงตรงนี้ก็โอเคเนื้อพลาสติกก็จะเห็นไหมเรียบเนียนสวยไม่เหมือนของงานจีนเนาะงานจีนเขาจะเป็นเม็ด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 อ่ะ ชิ้นนี้ แยกสีมาเรียบร้อยโอเคสวยงามส่วนหัวก็แบบนี้นะครับก็หน้าคมอยู่แต่ว่ารายละเอียดเขาน้อยนิดนึงเนี่ยเขาไม่มีรายละเอียดค่อนข้างที่จะแบบ เด่นๆเท่าไหร่เนาะถ้าทำสีจะเห็นขึ้นมากกว่านี้เนาะอ่ะ ตรงหัวก็โอเคส่วนนี้สามารถทำสีเพิ่มรายละเอียดได้เนาะใครว่างก็ทำได้นะรายละเอียดผม ผมว่าโอเคนะตัวนี้ทำสีทำรายละเอียดได้ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการประกอบสองชิ้นนี้เข้าด้วยกันจะรวมกันให้เป็นชิ้นเดียวแล้วก็ จะเหลือฐานจะเหลือฐานชุดนี้ไว้เพราะว่าฐานชุดนี้จะไม่ได้ใช้นะครับจะเป็นฐานเปล่าและจะเป็นที่วางเฉยๆส่วนตัวนี้ก็จะรวมกันเป็น nu Gundam แบบมีเฟรมแล้วก็สมบูรณ์แบบนะครับแล้วผมจะทำเป็น timelapse ให้นะ ทีนี้ผมแยกชิ้นส่วนของเกราะออกแล้วนะอ่าอาจจะไวไปนิดนึง timelapse พอดีว่าผมก็ <laughs> ไม่มั่นใจเรื่อง timelapse เท่าไหร่เนาะอ่ะทีนี้ ประกอบยังไงอ่าเริ่มจากหัวก่อนก็ได้ครับเริ่มจากหัวก่อนก็ชิ้นนี้ จะสวมเข้ากับชิ้นนี้นะแต่ว่าเราต้องแยกหัวออกจากกันก่อนนะครับเพราะว่าชิ้นมันจะค่อนข้างที่จะแน่นมาก เนาะ การประกอบก็ต้องระวังนิดนึงนะครับระวังชิ้นส่วนหักได้นะเพราะว่าชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างแน่นจนถึงแน่นมากๆเลย อ่ะ ทีนี้ชิ้นนี้เราต้องแยกกันก่อน จะมีชิ้นนี้ แข็งมากแข็งมาก แกะด้านหลังนี่นะครับจะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะ ถ้าใครไม่อยากดูผมกำลังบอกว่าอึ้อะอึ้อะอยู่ตลอดเวลาก็ <laughs> ก่อได้นะก่อได้ก่อได้ก่อได้อ่ะ ทีนี้นะครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยชิ้นนี้นะครับ ถ้าคิดจะทำสีรบกวน ตรงนี้นะครับ รบกวนทุกท่าน เจาะรูเพิ่ม นะครับหรือว่าขยายรูให้ใหญ่ขึ้นด้วยตะไบหรืออะไรก็ได้นะครับขูดให้เขาใหญ่ขึ้นเพื่อที่ว่าจะได้ถอดเข้าถอดออกได้นะ ชิ้นนี้ก็ใส่ไปก่อนเนาะ อันนี้ จริงๆมันมันใส่ทั้งตรงๆได้เลยแหละแต่ว่าผมถอดออกเพื่อกันมันมีปัญหาเนาะ ก็เหมือนกับต่อกันดั้มทั่วไปแหละครับจะใหญ่อย่างนี้ อ่าเราก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วเราก็เอาส่วนที่เป็นกะโหลกข้างๆนี้ ประกบเลยซ้ายขวาประมาณนี้ ชึบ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 น่ะนี่ ทีนี้เราก็จะได้หัวนะครับประมาณนี้นี่ อ่าตรงนี้ผมขอบอกไว้ก่อนตรงนี้นะครับตอนนี้ผมได้มาชิ้นนี้ประกบไม่สนิทนะ จะต้องเหลาออกนิดนึง เหลาตรงเขี้ยวของเขาออกนิดนึงนะเพื่อที่จะให้ประกบได้สนิทเนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าทำเสร็จแล้วแล้วไม่คิดจะแกะ แนะนำว่าติดกาวเลยติดกาวบางๆเนาะอย่าติดแน่นแล้วเขาส่วนเขานี้ก็ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับนี่ ส่วนเขานี้ระวังงอนะของผมเนี่ยงอนิดนึงถ้าถ้าสังเกตดีๆเขาจะจะเปี้ยนๆนิดนึงอ่ะนี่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 เห็นไหมจะเปี้ยนเปี้ยน <laughs> เปี้ยนเปี้ยนนิดนึงอ่ะชิ้นนี้หัวนะครับต่อไปจะเป็นชิ้นส่วนที่เป็นส่วนคอชิ้นนี้ก่อนเลยลงไปชึบลงไปหนึ่งจะพอดีเป๊ะเลยนะครับไม่ต้องพยายามกดหรือดันแรงมาก ชิ้นที่สองนะครับจะเป็นชิ้นนี้ชิ้นนี้กับชิ้นนี้เขาจะหลุดกันได้เพราะฉะนั้นตอนมามันจะหลุดออกจากกันเนาะ เสียบด้านหลังเข้าไปตรงๆเลยเสียบให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้ครับ เขาจะลงฟิกพอดีเลยชึบ อ่ะประมาณนี้ แล้วเราก็สวมเข้ากับด้านหน้าครับจะมีช่องเสียบอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ผิดนะครับอ่ะทีนี้ ด้านข้างนะครับจะเห็นรูด้านนี้อยู่ใส่นี้ก่อนเพื่อกันลืม เพราะผมลืมบ่อยมากชิ้นนี้ ก็ถอดเข้าถอดออกบ่อยอยู่นะเออ ชิ้นนี้นะครับจะเสียบอยู่ข้างบนนี้ ให้ดูช่องระหว่างตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องนี้เสียบให้พอดีนะครับจะลดจนเนี้ยจะเข้าจะเข้าร่องไปพอดี กดไปให้สุดนะครับนี่เขาจะสุดพอดีประมาณนี้ อาจจะไม่แบบสุดจ๋าๆเลยเนาะแล้วก็สองข้างนะครับทั้งหมดจะมีสองข้างอีกข้างหนึ่งไปไหนเอ่ยอ๋ออยู่นี่ อ่ะใส่ไปก่อน แล้วก็เข้าร่องนะครับนี่เขาจะเข้าร่องมันจะดันข้างหน้านิดนึงเนาะมันจะดันข้างหน้านิดนึงเนี่ยข้างหน้าก็จะปลิ้นออกมานิดนึงเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจ อ่ะ ได้แล้วด้านล่างครับด้านล่างนี้ก็จะมีเห็นไหมจะมีชุดนี้นิ้วอยู่เราสามารถเอาชิ้นนี้ใส่เข้าไปนะครับประกบเข้าไป ให้ตัวเขาสมบูรณ์ขึ้นจริงๆแล้วอ่ะมันต้องใส่เกราะตรงนี้ก่อนก็ได้แต่ว่าผมชอบใส่อย่างเงี้ย ผมว่ามันได้เหมือนกันนะ ไม่ต้องฟิกเท่าไหร่ คืองานกาชาปองอ่ะคุณไม่ต้องซีเรียสเรื่องขั้นตอนคือขอให้มันใส่ได้แล้วไม่ไปเกี่ยวกันนั่นแหละไม่ไปขัดแข้งขัดขากันนะประมาณนี้ ด้านหลังนะครับนี่ ด้านหลังก็ใส่เข้าไป ใส่ให้ถูกนะครับนี่ นี่แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง แตน ก็จะได้ตัวที่สมบูรณ์แล้วก็หัวนะครับเสียบเข้าไปโดยตรงเลยนี่จะมีร่องเข้าไปพอดีเป๊ะ โอเคชึบอ่ะไม่ลง ชึบอ่านี่ลงละโอเคชิ้นนี้ก็เก็บได้ไปเลยนะครับเก็บไปเลยอย่าให้หายนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นที่แขวนเฉยๆก็สวมเอาไว้จะได้ไม่หายเนาะนี่ อ่ะ นี่ก็จะเป็นที่ร่องเปล่าๆแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวกันดั้มนะครับ ก็ประมาณนี้มี detail โดยรวมแล้วก็สวยถ้าหากใครว่างนะครับ แนะนำทำสีเลยเนี่ยทำสีตรงท่อตรงนี้อ่าทำสีตรง base ตรงนี้ให้เป็นสีอื่นผมไปดูมาแล้วน่าทำตามมากของคนญี่ปุ่นเขาทำมาเนาะ แล้วก็เวลาเอาไอ้เจ้านี่ออกจะยากนิดนึง <laughs> อ่ะ เหมือนเดิมครับเปิดไฟแล้วก็สวมเข้าไปเราจะเห็น นี่ เห็นไหม cockpit เขาจะเรืองแสงขึ้นมาแต่ว่าชิ้นอื่นก็จะไม่ได้เด่นอะไรขนาดนั้นเนาะ สักครู่นะครับ โอเคขออภัยนะครับเสียงน้องหมาด้านข้างเขารบกวนนิดนึงแล้วก็หมาบ้านตัวเองเขาไปตอบโต้ด้วยเนาะอันนี้อ่ะเป็นไฟอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ตรงนี้ไฟที่เป็นไฟสปอตอ่ะมันจะลดความเด่นลงมานี้ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าหากปิดไฟห้องเลยก็จะเห็นเป็นโครงทั้งตัว นี่ ประมาณนี้ เนาะเออมันก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นแต่ก็ดูแปลกดีนะครับ ชิ้นนี้ นะ โอเค ต่อไป เป็น ส่วนของหัวนะครับ เหมือนเดิมครับ เวลาจะเอาออกมาเราก็เขี่ยออกมาได้เลย ทีนี้ แล้วเราก็ยกตัวขึ้นเลยครับ ดึงอย่างนี้ได้เลย นี่ ยกได้ทั้งตัวเลย แล้วเราก็เอานี้ใส่เข้าไป มันจะลงร่องเองครับ ถ้ามันมีร่องของเขา เขาจะมีร่องที่เขาใส่ได้ จึ๊บ เข้าไป ทีนี้นะครับ เราก็วาง กลับเข้าไป ก็จะได้ดวงตาที่เรืองแสงนะครับ ส่วนตัวผมชอบแบบนี้มากกว่านะ มันดูเหมือนแบบเป็นหุ่นยนต์มากกว่า เนาะ ทีนี้เราลองปิดไฟดูนะครับ นี่ปึ๊บ อ่า ปิดไฟดู ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวปิดไฟอีกดวงหนึ่ง <laughs> เพื่อความมืด นี่ ก็จะเห็นได้ว่านี่ ทั้งตัวกล้องแล้วก็ตัวลูกตานะครับ เรืองแสงออกมากำลังดีนะ ไม่สว่างมากเกินไปแล้วสวยด้วยสิ นี่ เห็นไหม แต่ว่าสีอาจจะแสงอาจจะทะลุนิดนึงเนาะ ถ้าถ้าไม่ ถ้า ถ้า ถ้านั่นนะ ก็ถ้าหากทำสีเนี่ย ตรงนี้มันจะบางไปได้เยอะเลย เนาะ โอเค เดี๋ยวผมเปิดไฟนะ นี่ประมาณนี้ ปึ๊บ ชุบ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับงานรีวิวแบบ เอ่อ เล็กๆน้อยๆ สำหรับเจ้าตัว กาชาปอง กันดั้ม นูกันดั้มนะครับ นี่ก็ detail ก็ประมาณนี้ ผมหมุนให้ดูนะครับ รอบนึง อ่า สำหรับใครนะครับที่ชอบนูกันดั้ม หรือกันดั้มซีรีส์เนี่ย ที่เป็นแบบว่าเป็น burst เนี่ย อย่างเงี้ย ขนาดใหญ่ไหม อ่า ขนาดเขาไม่ได้ใหญ่มากครับ ขนาดเขาอยู่ประมาณ สิบกว่าเซนได้ อ่า ไม่ใหญ่มาก แต่ว่า รายละเอียดอะไรเขาโอเค เหมือนคุณได้แบบว่าเอาไว้ตั้งตั้งบนโต๊ะคอมอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยตั้งบนโต๊ะคอมมันดูดี นะครับ แล้วก็ถ้าทำสีให้มันสวยขึ้นอีกนิดนึง จริงๆสีเขาทำมาสวยแล้วนะ ตัวนี้ผมเสียดายที่ตอนนี้ไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้ว ถ้าอยู่กรุงเทพอาจจะไปกดเจ้าซาซาบิ อ่า คู่ปรับของเขา ทำสีมาสวยมากตัวนั้น ผมถูกใจมากเลย แต่ว่าตอนนี้ราคาน่าจะดีดแล้ว ผมตอนกดกาชาปองจำได้ว่า หยอดไปประมาณ สองร้อย หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ แพงอยู่ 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 ก็ ดวงดีก็ได้ครบเลย อย่างผมเนี่ยดวงดีได้ครบสองตัวพอดีเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องกดเพิ่ม บางคนเขากดตั้งหลายตัวกว่าจะได้เนาะ สำหรับซีรีส์นี้นะครับ มันจะมี อ่า เอ็กเซีย มี สไตล์ฟรีดอม นะครับ มี ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมี อีกนะ ซาซาบี้ อ่า แล้วก็ตัวอื่นผมไม่แน่ใจแล้ว เดี๋ยวต้องไปตามหาดู แต่ว่าซีรีส์นี้น่าเก็บจริงๆครับ ผมแนะนำเลยว่าถ้าใคร ไม่ได้สายประกอบอะไรเยอะแยะอยากได้หุ่นไปตั้งโชว์สวยๆธรรมดาก็ เอามา ตั้งได้เลยครับ สวยแล้วก็คุ้มราคา ประมาณถ้าตีงบไม่เกินก็ ไม่เกินห้าร้อย อ่า ไม่เกินห้าร้อยน่าจะได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ วันนี้อาจจะสั้นนิดนึงแล้วก็เป็นอะไรที่มันง่ายๆเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ <laughs> ยังไม่พร้อมกับสถานที่เท่าไหร่นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยมีอะไรคอมเมนต์ได้นะครับหรือถ้าใครอยากได้เอาหุ่นมาให้รีวิวก็ได้นะไม่มีปัญหาเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย